สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องนุ่มซูชิแล้วนะคะ วันนี้ก็จะ หลบ มาจากกรุงเทพอะค่ะ มาเที่ยวอยุธยากัน ก็จะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาดูเมืองเก่าอะค่ะ ชมกันเลยค่ะ ว่าเมืองเก่าเป็นยังไง อีกรอบนึง อันนี้ก็คือวัด น่าจะเป็นเมืองเก่าเจดีย์เก่าอะค่ะ เพราะว่านุ่มซูชิก็ไม่ได้มีความรู้มากมายข้อมูลมากมายนะคะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันค่ะ ดูด้วยกันไปเลยค่ะว่านี่คือ เมืองเก่าหรือเปล่าคะ น่าจะใช่มั้ง เพราะนุ่มซูชิก็เคยมาเป็นครั้งแรกค่ะ ที่นี่ ก็ได้มีโอกาสมา เที่ยวค่ะ ก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน น่าจะเป็นเมืองเก่ามั้งคะเนี่ย ก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมได้ดูไปด้วยกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยมาเนาะมาเที่ยวเนาะ นุ่มซูชิก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ ตรงนี้ ใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ชมไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ใหญ่ที่สุดมั้งคะ ตั้งแต่ที่ผ่านมาที่เคยเห็นเนาะ ก็เป็นเมืองเก่าที่ใหญ่ที่สุดมั้งตรงนี้ ถ้านุ่มซูชิพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะเราก็ยังไม่มีความรู้อะไร ก็พูดไปตามตาที่มองเห็นนะเนาะ ว่าเป็นยังไง เราก็จะเดินมารอบๆอะค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน คลิปนี้ก็จะไม่ถ่ายยาวมากนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะเบื่อ ก็อยากให้ ใครที่ยังไม่ได้มาค่ะ ได้ชมกัน ได้ดูกันเนาะ ถ้านุ่มซูชิไปที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหน ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆ พี่ๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนดู ทุกที่ค่ะที่ได้ไป เพราะว่าตอนนี้โควิดก็ ซาซาอยู่เนาะ ทุกคนก็ได้ฉีดวัคซีนกัน ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้ว ก็เลยมาได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นวัดนะคะ วัดก็อยู่ข้างๆ สวยงามเหมือนกันนะคะ วัดนี้ ผู้คนก็มาเยอะ วัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ บพิตร
วัดมงคลมหา
วัดมงคลมหาบพิตร นุ่มซูชิก็มาเป็นครั้งแรกอะค่ะ ข้างในองค์หลวงพ่อก็ใหญ่โตมากค่ะ สวยงามมาก แต่นุ่มซูชิไปไหว้มาแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู ขอเก็บภาพ บรรยากาศข้างนอกเนาะ ให้เพื่อนๆดูค่ะเนี่ยคนกำลังหลั่งไหลมาเพียบเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด คนก็มาเที่ยวกันนะคะ ให้เพื่อนๆไปดู หน้าวัด ดูดิคะบรรยากาศ บริเวณวัด จริงๆอ่ะ เมืองเก่าเมื่อกี้เนี่ยค่ะก็อยู่ข้างกับวัดนะคะอยู่ข้างกับวัดเนี้ยค่ะ เป็นไงคะผู้คนก็เยอะนะ แต่
วัดมงคลบพิตร
ที่นี่ก็คือวัดมงคลบพิตรนะคะ ถ้านุ่มซูชิพูดผิดก็ อภัยให้ด้วย เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆดู วันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนมาดูทั้งวัดเก่าแล้วก็วัดใหม่ แล้วก็เมืองเก่า ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นุ่มซูชิด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆนุ่มซูชิก็จะมาลงให้เพื่อนๆดูค่ะ ขอบคุณค่ะ